วันนี้เราจะทำอะไรคะ
แกะทุเรียน
เราซื้อทุเรียนเป็นแพ็คมานะคะ แพ็คละ200 บาท ได้9ขีดนะ เนื้อล้วนนะ แต่อันนี้เราซื้อยกลูกมา ลูกนี้360 บาท 3 โล 6 ขีด โลละ100เดี๋ยวเราไปแกะดูว่าจะได้เนื้อเท่าไหร่ โอเค แกะหน้าบ้านดีกว่าปะ ดูนะคะว่าจะได้สักกี่
กี่ขีดกี่ขีดกี่ขีด
กี่ลูก
กี่ลูกคืออะไร ก็หนึ่งลูกไง
อ๋อเขาผ่ามาให้แล้วไง
เขากรีดมาแล้วไหม
อ๋อ
กรีดมาแล้ว
จีกมันไม่เอามีดมางัดอีกอ่ะ
ทุเรียนครึ่งลูก โดยใช้มืออย่างเดียว
เออ
มันก็ออกมาแล้ว
เออ เห็นไหม
ใช่
โอ้โห เขาผ่าครึ่งเลยมั้งนะ
เออ
เออ
เนี่ยใช่
ติด ดาวหนักวันนี้
เออ
ยังไม่ได้ตัดมาดีกว่า
อืม
ต้องปาดหน่อยไหม
เนี่ย
เหมือนบอกถุงของฝรั่งไหม
เออ
เอ้ยผ้าปะติกอะ
ปี 61
ผมเก็บไม่เอา
โอ้ย
64
ไอฝั่งหนึ่งก็ขาดอีก
โอ้ถุงอ่ะแค่เนี้ย
อืม
โอ้
นี่ปุ๋ยบำรุ
ติดติด
งลูก
ติด
มันติด
ลงท้ายมีดเล็กมีดเล็กมือผาเหอะ ก็มี
มีดนี่ก็ได้ เลาะไอ้
มันต้องลอง
อะไรอะ
ดูก็ทำมันง่ายเนาะ
เลาะไอ้ ที่เยื่อ
จะเละแล้วเนี่ย
อ๋อ
เราจะลองชั่งกันดูนะทุกคน
อันนี้คือทั้งเปลือก3 โล 6 ขีดนะ อันนี้ยังไม่ได้หักจาน ตัวเท่าไหร่โล
โล
8 ขีด โล8 ขีดเดี๋ยวลองมาหักจานออกก่อนโล8 ขีดนะแล้วก็จานออก อ่ะ มาดูเนื้อนะทุกคน
โลครึ่ง
โล
ไม่ถึงครึ่ง
ไม่ถึงโล4 ขีดกว่า
โล4 ขีด
โล4 ขีด 300
งั้นอันไหนคุ้มกว่ากันอ่ะ
เพิ่มมาอีกครึ่งโล
เนี่ย 500 อ่ะ
โล4 ขีด 360
อันนั้น9 ขีด อันนี้โล4 ขีดก็เพิ่มมาอีก 500
อันนี้โล อันนี้ 9 ขีด 200
ครึ่งโล
แล้วตัวอย่างนั้นคุ้มกว่าเหรอ
อย่างนี้คุ้มกว่าแม่เตย
น่าจะพอๆกัน
งงว่าคิดไม่ออกเหนื่อย
พอกันเหรอ
อืม เพราะว่าอันนั้น9ขีด200
อ่ะต่อ
9 ขีด 200
อ๋ออันนั้นถูกกว่า
แล้วก็
อันนั้นถูกกว่า
นี่โลสี่360อันนี้แพงกว่า
เออ
เหรอ
นี่แพงกว่า
ยังมีแพงกว่า
แต่ดีนะ มันกินหวาน อันนั้นในแพ็คใช่ป่ะ
อร่อยไหมจ๊ะ
ไม่ต้องกิน
หวานเนาะ
หวาน
อร่อยไหม
อร่อย
เหรออร่อยกว่าอันนั้นปะอันไหนอร่อยกว่ากัน
หวานอันนั้นมันมัน
เออ
อันนี้มันหวานเนี่ย
อันนี้หวานอืม
นะ อืม
โอเค คน
กินเข้าไป
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ชัยนาทบ้านยายเช่นเคยนะคะก็วันนี้เป็นวันที่
ใช่
12 สิงหาใช่ไหมวันแม่ก็เดี๋ยวเรา
ถูกต้อง
ไปกินข้าวกับตากับยายนะคะแล้วก็นาตี
ใช่แล้ ว
ด้วยนะคะโอเคปะที่ไหนร้านไหน
ใช่
ร้านไหนถามใช่อย่างเดียว
ร้านลาบเป็ด <laughs> ร้านลาบเป็ดนะคะทุกคนที่ประจำที่เดิมนะคะทุกคน
ใช่ค่ะร้านลาบเป็ดไปกันเถอะไป go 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 แต่ว่าคนจะเยอะมากตอนนี้นะคะนาตีจองโทรไปจองให้ป่ะเขาบอกว่าไม่รับจองนะ
ใช่เพราะว่าคนเยอะ
เพราะว่าคนเยอะ ก็ต้องไปอีกนะคะไปแล้วก็นี่เลยก็ไปดูว่ามีโต๊ะว่างไหมอะไรอย่างงี้ไม่งั้นก็ต้องรอโต๊ะ แต่ว่าตอนนี้ประมาณ4ยังไม่5 โมงก็ น่าจะมีอยู่แหละมั้ง
อืม
เพราะเขาน่าจะกินเย็นๆกันเหมือนกันโอเคไปดูกันเถอะ
ใช่
ไปตามรถเลยตามมาที่
มาถึงแล้วลาบเป็ดชัยนาท ลาบเป็ดชัยนาทดูสิยังไม่มีคนเท่าไหร่เห็นไหมล่ะ ตรงนู้นเขาวิวดีเหมือนกันนะแกตรงนู้นอะใช่ไหม ตรงนู้นวิวดี
ลมชมวิว
ฮะ ข้างนอกร้อนนะ
อ้าวมาถึงกันเมื่อไหร่เนี่ย
ตอนนี้ถึงร้านลาบเป็ดแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวเราสั่งอาหารแล้วก็รอดูอาหารมากันนะคะว่าเราจะกินอะไรกันบ้าง
มีแกงป่าเป็ด
โชคดีแล้วเรามีโต๊ะครับ
แกงป่าเป็ด
ใช่เราถือว่าโชคดีที่ได้มีโต๊ะอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ได้เย็นมาก
แล้ว ปลาเป็ดตอง
แล้วคือโต๊ะ
อ่า
ข้างนอกก็ยังเหลือเต็มข้างในก็ยังมีที่แบบว่าเรื่อยๆ ครั้งที่แล้วที่กินอ่ะไม่มีโต๊ะต้องเป็นโต๊ะเสิร์ฟข้างนอกร้อนมากเลยต้องแต่ตรงนี้ก็ร้อนเหมือนกันนะ
อืม
เขาเพิ่งมาถึงเนี่ย
อยู่ตรงหน้าประตูเลย
อันหนึ่ง แล้วแกงส้มไตปลาอะไรนะ
ผัดผักรวมน้ำมันหอยเนี่ยเหรอ
มีต้มยำแล้วยังแกงส้มไป
ฮะ
ยำต้มยำปลาเค็มนะพ่อเนาะ
ตอนแรกสั่งตัวละ2,000 แม่บอกแบงค์ไม่กินก็เลยยกเลิกแต่ปรากฏไปบอกอาจารย์มันไม่ได้
มีปลาแล้วมั้ง มีแต่ปลาทับทิม ไอ้ร้านนู้นอ่ะ
ร้านโน้น บ้านนา
กินแป๊บเดียว
น่ากินเนาะ นี้มันเรียกอะไรนะพี่นาตี
ต้มยำปลาทับทิม
ต้มยำปลาทับทิมน่ากินมาก ยังไม่ตักเหรอ ตักรอข้าวผัดก่อน
นี่
ไม่อยู่ตรงหน้า
เดี๋ยวเราข้าวผัดดีกว่า เดี๋ยวจะเรียกกินไม่หมด เอาพอแล้วนะ
แม่เออแม่กิน
ไม่เอา รอเขาผัด ปากเป็ด อันนั้นมันหน่อไม้เป็ด รู้สองจาน อันนี้มันหน่อไม้เป็ดเนี่ย หน่อไม้เป็ด ดูท่าน่าจะเผ็ดมันนั้น
ได้แล้วได้แล้วมาเดี๋ยวสาวเลยลองมาตีก็สวยเลย
ปากเต็มปากเลย ของหาง โอ้ โห ไม่อันนี้นี่เรากินอันนี้ เรากินอันนี้ เรากินอันนี้
ตักเลย
นี่นะคะน้าออนฝากไว้ให้ตากับยาย คนละ1,500แต่ว่ามากิน งบไม่ตรงเป้าก็เลยให้ยาย ตากับยายคนละ2,000น้าออนฝากมาน้าออน
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
สาธุให้เจริญเจริญให้ร่ำให้รวยทุกคนเด้อให้ทำมาค้าขึ้นวันพ่อวันแม่ก็เลี้ยงพ่อแม่กินหนำสำราญขอให้เจริญเจริญทำอะไรก็ทำมาค้าขึ้นไม่เจ็บไม่จนเงินไหลทองทองไหลมา ลูกเขาว่าน้องสอนง่าย เป็นเจ้าคนนายคนเด้อเอาให้ร่ำให้รวยอายุวัณโณสุขังพลังสาธุสาธุรวยรวยรวย
น้าออนมาเต็มเลยน้าออน
แล้วก็ถึงบ้านยายเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็กินอิ่มมากนะคะทุกคน
จะไปเที่ยวไหมไง
ไปลองรถตา ลองรถไฟฟ้าตาใช่ไหม
ใช่แล้ว
นั่งรถตาเลย
อยากนั่งรถตา ตัวเองนั่งบนรถตาด้วยไหม แล้วก็เอากระเป๋าไปก็ได้มั้งตองอ่ะ
ไว้บ้านเนี่ย
เจ้าของรถเจ้าของรถ
เอาพอ
โอ้ไป นั่งกันแล้ว
ตกคอแม่
ไม่ใช่ ไปไหนกันนะครับ
ไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ
รถไฟฟ้า
ไปตามทาง ลองเลย โอ้
อันนี้ก็เบรกได้ เอา ปิดไฟบิด เนี่ย มาปิดเบรกฮะ อย่างนี้
เอาเขาเข้าชิดซ้ายกันเนี่ย
ค่อยๆบิด แต่พี่เตยขับอุ้ยเตยขับ
โหไฟ slow life เนาะ
ฮะ ถ้าจะละลายเดี๋ยวตกคอ รถมารถมา
ไม่เป็นไรวิ่งของเราไป
รถนะ
ปิดเลย
เสียวอะ
บิด
ไม่น่าไว้ใจเลย นี่นะฮะ
เดี๋ยวขึ้นอย่างนี้
เออ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เหมือนนั่ง อะไร
นั่งรถเล่นแบบใด
เหมือนแบบว่า เล่นเครื่องเล่นนะ เล่นเครื่องเล่นเล่นเครื่องเล่นทุกคน
นี่นะคะก็นั่งชิล โอ้โหมันเริ่มเอียงนะ
ถนน
นี่ เรากำลังจะไปไหนกัน
เรากำลังจะไปไหนไม่รู้
เออ ไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวก็วนกลับ
เดี๋ยวนี้
นี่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  โยโยโย ความรู้สึกค่ะ
ความรู้สึกเหรอคะ ก็เสียวดีค่ะ เหมือน เล่นอะไรทุกอย่าง
นั่งแบบเสียวๆไป ดูบรรยากาศนะคะทุกคน อันนี้ใครขับ
เตยบิดป้าบังคับช่วยบังคับ
ต้องเบรกเหรอ
ถึงแล้ว
บิดเยอะ
บิดก็บิด
โกโก้ ถอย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 เขามีเสียง 请注意大车请注意ไปเลย
ไปเลย ไปเลย
เหมือนนั่งตุกๆเลย
เออจริง
เราไปบริการที่กรุงเทพไหม เออ อันนี้คือวิว เฮ้ย ดอกไม้เขาขึ้นเต็มเลยเห็นปะ
ใช่
เออ อืม รถเขาดีนะคะ
หน้ามันจะวกวกวก
ฮะ
หน้ามันจะเร็ว
เร็ว อันนี้ก็คือออกมาเจอแม่น้ำเจ้าพระยานะจ๊ะ Go go Let me let me let me let me สนุกมากเลยค่ะ นี่นะคะ ชิลเวอร์ ลมเย็นสบาย
แล้วก็จะเห็น ท้องฟ้าอันสวยงามในเวลา
ถูกต้อง เอา6:30ทุ่มหนึ่งแล้วมั้ง
ใช่ ใช่ ไปกันค่ะ
6:47 ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
ถึงบ้านใหญ่แล้ว
ถึงไหน
请注意倒车
เออ เย้
เย้
ใบเตย เออ slow life จริงของจริง
Slow life ไง Slow city
อ๋อเลี้ยวไปแล้ว เลี้ยวเลยเลี้ยวเข้านี่เลย เนี่ยเลี้ยวเข้าเนี่ย เบาๆช้า
Turn around turn around ตกคลอง เก่งมาก
กลับเลี้ยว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 กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านไปแล้วกลับบ้านแล้ว
ๆเบาๆวะ
เอาอุ้ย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 
เขาขับฝั่งไหนกัน
ตรงนี้ดิ
ฝั่งนี้ซ้ายซ้าย มันไม่ไปอ่ะ อ้าว เฮ้ยรถมา เขาเลิกเล่น
เบาๆเบาๆ
ลงได้ค่ะ
มาค่ะ เราจะมาเปลี่ยน ธง นะคะถ่ายก่อน before เย้ค่ะ นี่นะคะ คุณพ่อนะคะ กำลังจะเอาลงมานะคะ
เชิญธงชาติ
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย
มีคนกรีดไหม
เอาลงมาทางไม้เลยได้เหรอ
ก็นี่ก็เราทำไมอ่ะหรือเปล่า
ใช่เขาเอาลงมา
เขามีความสามารถไง เขาจะ
อันนอน
แขวนเลย
นี่เลย
อืม
เนี่ยมีปีกรีดเอ้า
เดี๋ยวก็ร่วง
น้อง เดี๋ยวมีเกยมีโกนกรีดก็ขาด
ไม่เกย
โอ้ยไม่เกินเลย
เดี๋ยวบาดมือ
ก็กรีดไปที่ไม้
ติดหมดแล้ว
อืม ว้าวเปลี่ยนธงชาติไทยใหม่
เออแล้วข้างบนทำไง
ไม่รู้ป้าเขายายบอกให้
ไม่เอาลง
เอาทำไงทำไง
ไม่เอาลงมา
ยังไงยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยว ดูยาดูตาดูป้า มีความสามารถ
นี่นะคะ
สุดท้ายก็ต้อง
สุด
เราจะติดธงชาติใหม่แล้ว
เกี่ยว เกี่ยวข้างมุมก่อน ระวังระวัง เออ
โง่ โง่โง่
เอาที่จับดิตอง มันจับไหม
เอาไอ้ต้องจับนี่ไว้ เออ
จะแบบว่า
มันกระแทกไปน่ะต้องเถียงมาหน่อยปะเออ
ปูกันดิ โอ้โหมันก็จะขาดแล้วก็เอาเหลือเส้นเดียว มันเหลือเส้น
บ้านไหนอ่ะ อ๋อ